ที่ผ่านมาเราได้ผ่านความท้าทาย ที่หากไม่นับช่วงเวลาศึกสงคราม นี่ถือเป็นความท้าทายครั้งยิ่งใหญ่ที่สุด ในประวัติศาสตร์ชาติไทย จากการแพร่ระบาดของโควิด -19 เป็นวิกฤตการณ์ที่ไม่มีใครในประเทศไม่ได้รับผลกระทบ และเช่นเดียวกัน ก็ไม่มีประเทศไหนในโลกที่ไม่ได้รับผลกระทบ ที่ผ่านมา เป็นความหนักใจที่สุดในชีวิตของผมเองด้วย ที่จำเป็นต้องตัดสินใจเลือกระหว่างปกป้องชีวิตคน กับปกป้องการทำมาหากิน เป็นสองทางเลือกที่ไม่สามารถจะแยกขาดออกจากกันได้ เมื่อเราเลือกที่จะปกป้องชีวิตประชาชน เรากลับต้องทำให้ชีวิตเหล่านั้นพบเจอกับความยากลำบากในการทำมาหาเลี้ยงชีวิต ต้องอยู่อย่างไม่มีรายได้ หรือหากเราเลือก ที่จะปกป้องการทำมาหากินตามปกติของประชาชน เราก็คงต้องเจอกับการสูญเสียชีวิต ที่อาจจะเป็นคนในครอบครัวเพื่อนเพื่อนบ้าน หรือแม้กระทั่งคนที่เป็นเสาหลัก ที่หาเลี้ยงครอบครัวเรา การที่ต้องเจอกับทางเลือกแบบนี้ ทำให้เราต้องตัดสินใจ อย่างรวดเร็วช้าไม่ได้ และเราทำแบบรอดูสถานการณ์ก่อนก็ไม่ได้อีกนะครับดังนั้นตั้งแต่แรกเริ่ม ที่เราต้องเผชิญหน้ากับการแพร่ระบาดของโควิด -19 ผมเลือกที่จะไม่ยอมให้มันมาพรากเอาชีวิตของพี่น้องคนไทยไปเหมือนอย่างที่เกิดขึ้น หลายๆประเทศทั่วโลก เพราะฉะนั้น ผมได้ตัดสินใจอย่างชัดเจน แน่วแน่ โดยปฏิบัติตามคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญทางด้านสาธารณสุขที่ยอดเยี่ยมของเรา ที่มีอยู่มากมายหลายท่าน เราลงมือทำอย่างรวดเร็วด้วยการใช้มาตรการที่เข้มงวดต่างๆ พร้อมกับขอความร่วมมือจากประชาชนคนไทย ด้วยความร่วมมือกันของทุกภาคส่วนในสังคม เพื่อเผชิญหน้ากับวิกฤตที่เกิดขึ้น วันนี้ประเทศไทย เป็นหนึ่งในประเทศ ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลก ในการปกป้องรักษาชีวิตของประชาชน ทั้งนี้ก็ด้วยความเสียสละอย่างมหาศาล อดทนเจอกับความยากลำบากในการทำมาหากิน สูญเสียรายได้ สูญเสียเงินเก็บ ธุรกิจพัง สิ่งเหล่านี้ คือสิ่งที่พวกเราแลกไปเพื่อรักษาชีวิตของพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนของเราเอาไว้ ให้พวกเขา ยังคงอยู่กับเราในวันนี้ วันนี้ความเสี่ยง ในเรื่องการสูญเสียชีวิตที่จะเกิดจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในประเทศไทย กำลังค่อยๆลดลง ถึงแม้ว่า ความเสี่ยงนั้นจะยังมีอยู่ และเรายังต้องระวัง รักษาความสามารถของระบบสาธารณสุข โรงพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ของเราอยู่ก็ตาม ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่เราต้องค่อยๆเตรียมตัว กล้าที่จะเผชิญหน้ากับโควิด -19 โดยมีความพร้อมเรื่องยารักษา และวัคซีนป้องกันมากขึ้นเรื่อยๆ ต่อไปอีกไม่นานเราก็จะต้องเรียนรู้ ที่จะใช้ชีวิตอยู่กับมันเหมือนกับโรคภัยอื่นๆที่กลายเป็นโรคประจำถิ่น วันนี้ผมอยากประกาศหนึ่งก้าวเล็กๆ แต่เป็นก้าวที่สำคัญนะครับ ที่เรากำลังจะเดินหน้าบนเส้นทาง ที่จะช่วยพี่น้องประชาชนสามารถ กลับมาทำมาหาเลี้ยงตัวเองกันได้อีกครั้ง ในช่วง 1-2 สัปดาห์ที่ผ่านมาประเทศที่เป็นนักท่องเที่ยวสำคัญของประเทศไทย ต่างค่อยๆเริ่มอนุญาต ให้ประชาชนของเขาเดินทางได้โดยไม่มีเงื่อนไขที่ยุ่งยากมากมาย อย่างเช่นอังกฤษ ตอนนี้เพิ่งจะอนุญาตให้ประชาชน เดินทางมาประเทศไทยได้โดยไม่ยุ่งยาก หรืออย่างสิงคโปร์และออสเตรเลีย ก็เพิ่งเริ่มผ่อนคลายเงื่อนไข ในการเดินทางไปต่างประเทศของประชาชน ความคืบหน้าที่เกิดขึ้นแบบนี้เราเอง แม้ยังต้องระมัดระวังแต่ก็ต้องเดินหน้าให้ไว เพื่อไม่เสียโอกาสที่อย่างน้อยเราจะสามารถดึงนักท่องเที่ยวมาได้บ้าง ในช่วงเทศกาลเดินทางท่องเที่ยว วันหยุดสิ้นปีใน3 เดือนข้างหน้านี้ เพื่อสนับสนุนส่งเสริมการทำมาหากิน ของประชาชนนับล้านล้านคนในภาคการท่องเที่ยวการเดินทางและภาคธุรกิจพักผ่อนหย่อนใจและบันเทิง รวมถึงภาคธุรกิจอื่นๆอีกมากมายที่เกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้น วันนี้ผมได้สั่งการ เร่งให้สบคและกระทรวงสาธารณสุข ได้ร่วมการพิจารณาภายในสัปดาห์นี้ โดยตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนเป็นต้นไป ประเทศไทยจะเริ่มเปิดรับ การเดินทางเข้าประเทศไทยโดยไม่ต้องกักตัว สำหรับผู้ที่ฉีดวัคซีนครบโดสแล้ว และเดินทางเข้าประเทศไทยโดยทางอากาศ โดยมาจากประเทศที่เรากำหนดว่าเป็นประเทศความเสี่ยงต่ำ เราจะขอเพียงแค่เมื่อเดินทางเข้าสู่ประเทศไทย ทุกคนต้องแสดงตัวว่า ปลอดเชื้อโควิด -19 โดยต้องมีหลักฐานผลการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ด้วยวิธี RT-PCR ซึ่งทำการตรวจก่อนเดินทางออกจากประเทศต้นทาง และจะมีการตรวจหาเชื้อโควิด -19 อีกครั้ง เมื่อเดินทางมาถึงประเทศไทย หลังจากนั้น จึงสามารถเดินทางไปพื้นที่ต่างๆได้อย่างอิสระ เช่นเดียวกับคนไทยปกติทั่วไปสามารถทำได้ ในเบื้องต้น เราเริ่มกำหนดรายชื่อประเทศความเสี่ยงต่ำ ที่จะสามารถเดินทางเข้าประเทศไทยได้ โดยไม่ต้องกักตัว ไว้ที่อย่างน้อย 10 ประเทศ ซึ่งจะรวมประเทศอย่างเช่นอังกฤษ สิงคโปร์ เยอรมนี จีน และอเมริกา โดยเราตั้งเป้าว่าจะเพิ่มจำนวนประเทศให้มากขึ้นอีกภายในวันที่ 1 ธันวาคม และหลังจากนั้น ภายในวันที่ 1 มกราคม เราจะเพิ่มจำนวนประเทศให้มากขึ้นอย่างกว้างขวาง ส่วนผู้ที่มาจากประเทศที่ไม่ได้อยู่ในรายชื่อประเทศความเสี่ยงต่ำ เรายังคงให้การต้อนรับเข้าประเทศไทย แต่ยังจำเป็นต้องมีการกักตัวตามเงื่อนไขและข้อกำหนด พร้อมกันนี้ภายในวันที่ 1 ธันวาคม เราจะเริ่มพิจารณาอนุญาตให้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านอาหารได้ และจะพิจารณาอนุญาตให้สถานที่พักผ่อนหย่อนใจ และสถานบันเทิงเปิดให้บริการได้ ภายใต้มาตรการด้านสาธารณสุขที่เหมาะสม เพื่อสนับสนุนและกระตุ้นภาคการท่องเที่ยว การพักผ่อนและบันเทิง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่เรากำลังจะเข้าสู่เทศกาลเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสปีใหม่ ผมรู้ว่าการตัดสินใจแบบนี้มีความเสี่ยงที่เกือบจะแน่นอนเลยว่า เมื่อเราเริ่มต้นการผ่อนคลายต่างๆอาจจะทำให้มีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเป็นการชั่วคราว ซึ่งเราต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และประเมินดูว่าเราจะรับมือ กับสถานการณ์นั้นอย่างไร เราต้องไม่ปล่อยโอกาสนี้ เพราะว่าถ้าเราต้องเสียโอกาสในช่วงเวลาทอง ของการทำมาหากินไปอีกเป็นปีที่2ติดต่อกันผมคิดว่า ประชาชนคงรับมือไม่ไหวอีกต่อไป แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าเราเห็นว่าใน 2-3 เดือนหรือ 4 เดือนข้างหน้า มีสายพันธุ์ใหม่ ที่อันตรายมากๆขึ้นอีก แน่นอนว่า เราก็ต้องจัดมาตรการที่เหมาะสมและพอเหมาะพอดี มาจัดการคุมสถานการณ์เอาไว้ให้ได้ เมื่อเรารู้ว่าไวรัสนี้ ได้ทำให้ทั่วทั้งโลกต้องตกใจมาแล้วหลายรอบ ดังนั้น เราต้องพร้อมรับมือหากมันจะเกิดขึ้นอีก เมื่อกลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาผมได้ตั้งเป้า ที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวเข้าประเทศโดยไม่ต้องกักตัวให้ได้ภายใน 120 วัน พร้อมกับเร่งเครื่องการฉีดวัคซีนให้กับประชาชน วันนี้ ผมก็ใช้โอกาสนี้ชื่นชมความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ของเจ้าหน้าที่ และบุคลากรสาธารณสุขทุกท่าน เจ้าหน้าที่และผู้ปฏิบัติการ ส่วนการอื่นๆรวมถึง พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน สำหรับความร่วมมือของทุกท่าน ที่ตอบสนองต่อคำร้องขอของผม เมื่อเดือนมิถุนายน หลังจากที่เราตั้งเป้า 120 วัน ก็ได้มีความพยายามก็อย่างเต็มที่ ทำทุกวิถีทางเพื่อจะจัดหาวัคซีน มาให้ได้เพิ่มมากขึ้น และแย่งชิงกับประเทศอื่นเพื่อให้เราได้รับการส่งมอบวัคซีนเข้ามา ซึ่งทั้งหมดนี้ เราประสบความสำเร็จอย่างมาก การรับส่งมอบวัคซีนของประเทศไทยเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดถึง3เท่าในทันที จากที่เดือนพฤษภาคม เราได้รับส่งมอบวัคซีน 4 ล้านโดส กลายเป็นว่าเราได้รับส่งมอบวัคซีนถึง 12 ล้านโดสในเดือนกรกฎาคม และได้รับส่งมอบวัคซีนอีกถึงเกือบ 14 ล้านโดสในเดือนสิงหาคม และวันนี้ เราจะได้รับส่งมอบวัคซีนเข้าประเทศไทยถึงมากกว่า 20 ล้านโดสต่อเดือน ไปจนถึงสิ้นปี รวมเป็นวัคซีนจำนวนมากกว่า 170 ล้านโดส เกินเป้าหมายที่เราตั้งไว้เป็นอย่างมาก ในขณะเดียวกัน เพื่อที่จะสนับสนุนเป้าหมาย 120 วัน เจ้าหน้าที่ และบุคลากรสาธารณสุข ก็ได้ทำงานกันอย่างไม่มีเหน็ดเหนื่อย เร่งเครื่องการฉีดวัคซีน รวมทั้งพี่น้องประชาชน ต่างก็ให้ความร่วมมือกันอย่างเต็มที่ในการลงทะเบียน รับการฉีดวัคซีน ถึงแม้ว่าจะมีความไม่สะดวกสบาย ในเรื่องของการนัดหมายบ้างก็ตามซึ่งผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือจากเดิมที่เราฉีดวัคซีนได้อยู่ที่ประมาณ 80,000 โดสต่อวัน เมื่อเดือนพฤษภาคม แต่หลังจากการตั้งเป้า 120 วันเพียง 1 เดือน จำนวนการฉีดวัคซีนต่อวันของประเทศไทยพุ่งขึ้นทันที ทีมสาธารณสุขของไทย ดันยอดการฉีดวัคซีนเพิ่มขึ้นถึง 3 เท่า และดันขึ้นเรื่อยๆ จนถึงขั้นที่ประเทศไทย ติดอันดับ1ใน 10 ประเทศ ที่ฉีดวัคซีนได้เร็วที่สุดในโลก ปัจจุบัน เฉลี่ยแล้วเราฉีดวัคซีน ได้มากกว่า 700,000 โดสต่อวัน และในบางวัน เราฉีดวัคซีนได้มากเกินกว่า 1 ล้านโดสก็มี ภายหลังการตั้งเป้า 120 วันเปิดประเทศโดยไม่ต้องกักตัว เมื่อกลางเดือนมิถุนายนเพียงไม่นานทั้งโลกต้องเจอกับการแพร่ระบาดที่รุนแรงของสายพันธุ์เดลต้า ที่ทำให้มีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นสูงมากทั้งโลก ในช่วงเดือนสิงหาคมเช่นเดียวกับในประเทศไทย ตอนนั้นหลายคนคงทำใจแล้วว่า เราไม่น่าจะสามารถเปิดประเทศโดยไม่ต้องกักตัวได้ภายในปีนี้ ตอนนี้ แม้ว่าสถานการณ์ในหลาย ๆ ประเทศยังคงต่อสู้กับสายพันธุ์เดลต้าอยู่ แต่การที่เรากำลังจะสามารถเริ่มเปิดให้เข้าประเทศไทยได้โดยไม่ต้องกักตัว ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไป การที่เราทำแบบนี้ได้แสดงให้เห็นถึงความสำเร็จ ของการที่คนไทยร่วมมือกัน ทำงานด้วยความมุ่งมั่นและเป็นหนึ่งเดียว ทั้งบุคลากรทางการแพทย์ เจ้าที่สาธารณสุขหน่วยงาน องค์กรต่างๆทั้งภาครัฐและภาคเอกชน รวมถึงความร่วมมือกันของประชาชนคนไทยทุกคนในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานี้ประเทศไทยได้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เป็นสิ่งที่คนไทยทุกคนสามารถภูมิใจได้ กับการมีส่วนร่วมที่ทำให้ความสำเร็จนี้เกิดขึ้น และเกิดขึ้นถูกเวลา เพราะเป็นช่วงเวลาพร้อมๆกับที่ประเทศอื่น เริ่มผ่อนคลายเงื่อนไขและข้อจำกัด ในการเดินทางของประชาชนของเขาด้วยเหมือนกัน นี่จึงเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมอย่างยิ่ง ที่เราจะเริ่มเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยว ให้เข้าประเทศไทยได้โดยไม่ต้องกักตัว ขอบคุณครับ